สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะและย่างเนย โอ้โห หวานคาวจบครบที่เดียว
ว้าว
วันนี้เราจะพาทุกคนมากินหมูกระทะ ร้านอู๊ดโภชนา ราคารวมเครื่องดื่ม 239 บาท พิกัดหมู่บ้านพินทนาจ้า ดูรายอาหารก็จะมีหมู หมูสามชั้น หมักงา หมักพริกไทยดำก็มี มีอะไรอีกเนี่ย มีทรงมีไส้ แล้วก็มีสไบนางผ้าขี้ริ้ว มีหมึกกรอบ หมึกบั้ง มีตับ แล้วก็มีอะไรอีก มีปลาดอลลี่ด้วยนะ อ่ะ สายสุขภาพมาทางนี้เร็ว ผักเขามีให้เลือกหลายอย่างมาก อ่ะ จัดให้สวย อ่ะ ต่อไปจะเป็นทะเลนะจ๊ะ ก็จะมีปลาหมึก มีปลาหมึก มีกุ้ง โอ้โห ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งน่ากินมาก โอ้ มีไส้อั่ว ลูกชิ้น ไส้กรอก มีไก่กรอบนะ มียง มีหยก ไก่ทอดก็มา แล้วก็มีของหวาน ขนมหวานจะเป็นฝอยทอง เป็นขนุน ขนมชั้น อ่ะ เราขอตักเอแคลร์ก่อน เอแคลร์น่ากินมากทุกคน หยิบไปสักห้าชิ้นแล้วกัน โซนเครื่องดื่มก็มีน้ำวงน้ำหวาน เก๊กฮงเก๊กฮวย น้ำอัดลมก็มี น้ำเปล่าก็มีนะทุกคนนะ สามารถตักได้เลย อ่ะ หิวน้ำ พากย์เสียงก็หิวน้ำ ขอตักน้ำเป็นน้ำเป๊ปซี่แล้วกัน ซ่าๆ หน่อย โอ๊ย กดน้ำหกนิดนึงทุกคน ขออภัย ป้าย อ่ะ เรามาดูโซนน้ำจิ้ม มีสองน้ำจิ้มนะคะ จะมีน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดข้นๆ อ่ะ ต่อไปดูโซนส้มตำก็มี ใครอยากกินส้มตำก็สามารถไปตำเองได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ดูเรา
บักหุ่งละแฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บ
ท้องแวบแวบแซ่บคักเอาเหลือ
ตำบ่คานย้านผู้กินสิเบื่อ
ตำหลายเทื่อน้องเป็นคนกินหลาย
ครกกะใหญ่ สากกะใหญ่ หมอเจาะ
อ่ะ โซนไอติมก็มีนะทุกคน ไอติมก็จะมีหลายรสชาติเลยนะ อ่ะ ขอตักเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่แล้วกัน ของหวานก็มีนะคะ ขอลงหมูก่อน หิวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูของหวานเนาะ อ่ะ ลงหมูก่อน ขอย่างหมูเกรียมเกรียมกรอบกรอบๆ โอ้โห หอมมาก โอ้โห ตอนย่างนี่คือฟิน ดูกุ้งเผาสิทุกคน กุ้งคือย่างกุ้ง กุ้งย่าง <laughs> อ่ะ กินสักคำหนึ่ง อ่ะ ต่อไปกินเป็นหมูใช่ไหม เป็นหมู กินไป กินหมู หมูหมักรสชาติดีมากทุกคน คือที่นี่เขาจะหมักแบบมีพริกไทยดำกับมีหมูหมักงาเนาะ เราจะชอบสูตรพริกไทยดำจะเข้มข้น มีความหอมพริกไทยมากๆ ตอนกินเข้าไปก็คือมีมันแทรกนิดนึง เพื่อนบอกว่าเอากุ้งมาชนกันสักหนึ่งรอบ อ้าม โอเค เพื่อนบอกว่า อร่อยมากค่ะทุกคน อย่างนี้ ขอกินน้ำสักหนึ่งกรุบ ต่อไป แกะกุ้งแป๊บนึง เราเป็นคนแกะกุ้งไม่ค่อยสวยนะทุกคน ก็จะค่อยๆ แกะหน่อย เป็นกุ้งเผานะทุกคน กุ้งเผากุ้งย่างนั่นเอง โอ้โห ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว <laughs> ต่อไปกินหมูสามชั้นอีกแล้ว เราชอบสามชั้นหมักพริกไทยดำของที่นี่มาก เพราะว่ารสชาติหมักเข้มข้น แต่ว่าถ้ากินไปกินมาตอนท้ายๆ เนี่ย มันก็จะเค็มนิดนึง อ่ะ กินกุ้งซะหน่อย ตามด้วยหมูชิ้นโตๆ ทุกคน อ้าม โอ้โห อ่ะ ต่อไปจะเป็นข้าวผัดนะทุกคน เป็นข้าวผัดกุ้ง เราชอบข้าวผัดมาก ข้าวผัดในร้านหมูกระทะเป็นสิ่งที่เป็น the best ของเรา อ่ะ ต่อไปขอตักของหวานนิดนึง จะเป็นลอดช่องแตงไทยนะทุกคน อ่ะ โชว์กล้องสักหนึ่งแมตช์ อ่ะ กินแตงไทย อ่ำ งำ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  <laughs> แล้วก็ตามด้วยลอดช่องซะหน่อย เราว่าน้ำกะทิเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะทุกคน ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็กลมกล่อม ขอดื่มน้ำสักหนึ่งกรุบนะทุกคน สุดท้ายนี้เราขอล้างปากด้วยโตแมงแตงโมนะจ๊ะ แตงโมสีแดงๆ ลูกโตๆ หวานๆ อื้อหือ คือแดงฉ่ำมากทุกคน อิ่มแล้วเราก็ไปเช็คบิลเก็บเงินนะจ๊ะ เรียบร้อย บ๊ายบาย อิ่มท้องค่ะ